บอกชื่อตัวเองมา
สวัสดีครับผมชื่อแอนดรูพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีค่ะฉันชื่อเอเวอร์พัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีครับผมชื่อไบรอันพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีค่ะฉันชื่อเอมพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีครับหรือค่ะฉันหรือผมชื่อฟลอเรนพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีครับผมชื่อมอสรูพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีครับผมชื่อเรมีพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีครับผมชื่อไรอันพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีค่ะฉันชื่อเซราฟีเนพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีค่ะฉันชื่อวิวนินพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีค่ะฉันชื่อชาวเชิญพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีค่ะฉันชื่อชาวชาวพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีค่ะฉันชื่อเสี่ยยูพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีครับผมชื่อยุนอีพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีค่ะฉันชื่ออัชราพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีค่ะฉันชื่อเปรมวดีพัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
สวัสดีครับผมชื่อนิวัฒน์พัฒนาโดย Microsoft ClipChamp
พวกเราเป็นเสียงที่ทำจากข้อความตัวอักษรแปลงเป็นเสียงผู้สามารถพูดไทยและภาษาต่างประเทศได้หลายภาษาลองจัดทำมาให้ได้รับฟังกันโดยทีมงาน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ผ่านการใช้งานบน Microsoft ClipChamp